อยากบวชให้แม่ครับ ใช่ก็อายุเยอะแล้วด้วย
บอกบอกวันได้ไหมหรือว่า
โอ้ยผมขอไม่แจ้งวันดีกว่านะขอโทษทีครับขอขอโทษมากๆเดือนเดือนเดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่ง
แล้วจริงๆหน่องมีความพร้อมแค่ไหน มีความพร้อมแค่ไหนในการบวชในครั้งนี้
คือตอนเนี้ยผมค่อนข้างเครียดนิดนึงเพราะว่าเป็นการบวชที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้ มันปุบปับพอสมควรแล้วผมมารับงานเอาไว้แน่นมากช่วงเนี้ย
อืม
ฉะนั้นผมเครียดเพราะว่าผมต้องไปวัดด้วยเพื่อที่จะไป
ไปท่อง
ไปท่องบทสวดขออุปสมบทด้วยใช่บางงานผมก็ต้องแบบขอยกเลิกเขานะเพราะว่าผมแจ้งเขาจริงๆว่างานผมมันแน่นมากจนแบบผมต้องมีวันที่ผมไปวัดด้วยอย่างเงี้ยครับ ใช่
เออทำไมถึงต้องเป็นช่วงนี้ถ้างานมัน
มันเอางี้ถ้าเกิดว่าคนตั้งใจอยากบวชเนี่ยอย่าปล่อยอย่าปล่อยให้มันผ่านไป
อ๋อ
พออยากปุ๊บอะทำเลยเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาผมไม่เคยมีความอยากเลยผมผัดผ่อนมาตลอดผ่านมาเรื่อย
ทำเลย จริงๆเราเดินเข้าไปบอกแม่เองเลยเหรอ
ๆใช่ใช่
แล้วแม่ตอนนั้นเขารู้สึกยังไง
แม่ว่าดีใจใช่คือคือผมบอกแม่ว่า ว่าอ๋อยังแม่ยังไม่ได้บวชแม่ว่าเออแค่ตั้งใจอยากบวชแม่ก็ได้บุญแล้ว
ถึงเวลาสักที
ถึงเวลาแล้วใช่ใช่ เออ
ทำไมกินน้ำหรอตอนหนังอะ
มา ครับผม อืม
ออกมาลูก
แม่วันนี้จบดีกว่า
คิดเกิด